สวัสดีครับ พบกับผมเซียนแบล็คตอนไปเที่ยวสุรินทร์นะครับ วันนี้ก็มาเที่ยว
นำหน้าไปก่อนเลย
ห้าง ที่ จังหวัดสุรินทร์นะครับ ในตัวเมืองสุรินทร์ ก็มากับแฟนนะครับ แฟนคนนี้ ชื่อว่านุ่น นะครับ เป็นคนที่ผม รักมากนะครับ ทั้งรักทั้งสงสาร นะครับ ก็ ผมก็พยายามดูแลแกเต็มที่
ฮะ
นะครับ
เออ
วันนี้มีโอกาส นะครับ ผมก็เลยพาแกมาเที่ยวก่อนที่
เหลือเนี่ยเออ
จะไม่ได้พบกันนะครับ ผมได้บันทึกคลิปนี้ไว้เพื่อเป็นความทรงจำ นะครับ ระหว่างผมกับ นุ่น นะครับ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เราจะได้เจอกันอีกนะครับ ผม ก็เลยได้ตัดสินใจบันทึกคลิป เอาเก็บไว้ดู ในยามคิดถึง นุ่น นะครับ ต่อจากนั้นนะครับ พวกผมก็ พากันมาเล่น เขาเรียกเกมอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็มาเล่น เสร็จสักพักหนึ่ง นะครับ ก็ พากันเดินทางกลับนะครับ ผมขอสัญญาเลยนะครับ ว่าผมจะไม่ลืมผู้หญิงคนนี้ นะครับ แล้ว ก็จะรัก แกตลอดไปนะครับ
นี่ส่องดูตรงนี้ก่อน
แกจะเป็นคนอย่างไงก็ตามครับ ผมก็ จะรักและคิดถึงครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ